สวัสดีมิตรรักแฟนวัวทุกคนทุกท่านนะครับและท่านที่ชื่นชอบนะครับและติดตามท่านผู้อยู่นะครับผมกาวันนี้นะครับได้มีโอกาสได้เข้ามาแล้วนะครับกา มานะครับเพื่อจะมาทำประวัตินะครับพอดีแต่ลงติดนิมนต์นะครับกายังไม่ได้นะครับวันนี้นะครับกาเราก็มาดูส่วนอื่นกันก่อนนะครับ กานี้นะครับคือท่านผู้นะครับกายังอยู่ตรงนี้ที่เดิมนะครับวันนี้นะครับไม่ออกไปลำไหนนะครับ ก็มาดูเรื่องควันกันก่อนนะครับควันนะครับควันท่านผู้นะครับก็มีควัน ผมก็เรียกไม่ก่อยทูกเหมือนกันนะครับเพราะผมก็มือไม่นะครับเพิ่งหัดเลี้ยงวัวนะครับ ควันทั่วไปนะครับไม่ดูนะครับ นี่ก็คือควันนาปูนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับควันนาปูนะครับลาวัวนะครับลาวัวนะครับนี่คือลาวัวของตันปูนะครับ การส่วนควันอื่นนะครับ ควันอื่นนะครับนี่ก็คือควันก็เหยียบควันบองควันได้นะครับควันโกนเขานะครับแล้วก็มีควันตรงนี้จ้องควันนะครับ แล้วก็นี่คือควันอีกควันหนึ่งนะครับ ซึ่งควันหน้าปากหน้าไรนะครับ ควันหัวคิวไม่มีนะครับ ส่วนสิ่งที่ว่าตันผู้คล้ายกันกับอีนงนะครับสำหรับผมนะครับผมเคยได้ สัมผัสนะครับใกล้ชิดกับอีนงนะครับ แรงนะครับ แรงของตันผู้นะครับ ลอดยาวไปจนถึง หน้าลิงเลยนะครับ ถึงอีนงก็ ลักษณะนะครับแรงเป็นแบบเดียวกับตันผู้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือแรงนะครับแต่ว่าพอว่าลุงว่างแกเคยบอกผมนะครับว่า หน่อยตัวนะครับผมพาไปเลยวัวที่ผมเลี้ยงก็ไม่มีนะครับ แต่นี่ผมมาเจอนะครับตันผู้นะครับนี่ด้วยนะครับ นี่นะครับ มีตรงนี้ก็เป็น ควันเหมือนกันนะครับ ตายอ้างไรนะครับ ไม่มีนะครับกูน้ำ ตรงนี้เป็นควันหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับผมก็มาเลยกันปลอมกันเลยนะครับผมกับเนี้ยนะครับเพิ่งมาตั้งเกตนะครับ ส่วนควันลังนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับควันลังกับ ตรงลิงนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรนะครับและใครเป็นคนถวายมานะครับ และเคยมีการนำไปแต่งชนกี่ครั้งนะครับแล้วเหตุใดที่ต้องกลับมาลาวนะครับ ในก็มีท่านที่เคยว่า ท่านผู้เคยไปชนนะครับเปเลยกลับมาวัดนะครับว่าจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็วันนี้นะครับมีโอกาสได้ผ่านเข้ามานะครับก็มาเวเลยนะครับ นี่นะครับคือควันนะครับ เรื่องของควันวัวนะครับผมก็ รีวิวให้แล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่ให้ความสนใจนะครับในการเมตตานะครับท่านผู้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม